สวัสดีครับพบกับผมช่างนุ Remap เช่นเคยครับวันนี้พามาดู All New สองพันห้านะครับอันนี้เป็น วี จี เอส นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูรีวิวส่งงาน All New นะครับสองพันห้านะครับอันนี้เป็นยูโรสามนะครับ คอมิเนียมนะครับ อันนี้มีท่อไอเสียหนึ่งใบนะครับรถเดิมๆมาจาก remap สเต็ปเริ่มต้นนะครับ ท่อไอเสียโบเดิมเป็น วี จี เอส นะครับ อ่า นอกนั้นมีจัดทรงโหลดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีท่อหนึ่งใบ รถ เห็นใช้งานนะครับดูมีวัดบูทหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เอาฟังก์ชันนะครับจอดไว้ไม่มีควันนะครับเข้าด่านสบายนะครับ แหมสเกิร์ตหล่อๆเลยเอาเบิ้ลหน่อยครับเบิ้ลหน่อย เอาอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูตอนวิ่งนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับ มาดู feeling สองพันห้านะครับ สเต็ปเริ่มต้นนะครับ ควันไม่มีแล้วเอาบางๆนะครับ โอ้อยู่ประมาณเกือบยี่สิบนะครับ แป๊บเดียวนะครับร้อยสี่นะครับ โอเคครับผมสนใจติดต่อได้ครับช่างนุครับ